สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูจันรุ้งธรรมทวีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือเรื่อง my things ค่ะ things นะคะ ในภาษาไทยแปลว่าสิ่งของนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสิ่งของที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ดูที่คำแรกเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะนักเรียน เขากำลังเตะลูกฟุตบอลอยู่ใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะคำว่าฟุตบอลในภาษาอังกฤษนะคะ ต้องออกเสียงว่าอย่างไร ฟุตบอลนะคะ ในภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า football อีกครั้งนะคะ football เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรคะนักเรียนกำลังปั่นจักรยานใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะคำว่าจักรยานในภาษาอังกฤษนะคะ ต้องออกเสียงว่าอย่างไร จักรยานในภาษาอังกฤษนะคะ เราต้องออกเสียงว่า bike อีกครั้งนะคะ bike เก่งมากเลยค่ะคำต่อไปเลยนะคะ คุณครูเชื่อว่าทุกบ้านนะคะมีสิ่งนี้ใช่ค่ะ เขาเรียกว่านาฬิกานะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะคำว่านาฬิกาในภาษาอังกฤษต้องออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ นาฬิกานะคะในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า clock อีกครั้งหนึ่งนะคะ clock เก่งมากค่ะคำต่อไปเลยนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย ใช่ค่ะ เขากำลังเล่นว่าวอยู่นะคะ ซึ่งคำว่าว่าวในภาษาอังกฤษนั้นออกเสียงว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวในภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่า kite อีกครั้งหนึ่งนะคะ kite ค่ะ นักเรียนเห็นอะไรในภาพคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือโต๊ะนะคะ โต๊ะในภาษาอังกฤษนะคะ ต้องออกเสียงว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โต๊ะในภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่า table อีกครั้งนะคะ table เก่งมากเลยนะคะคำสุดท้ายของเรานะคะ คุณตาคุณยายนอนอยู่บนอะไรคะเนี่ย ถูกต้องค่ะ เตียงนะคะคำว่าเตียงในภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เตียงในภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่า bed อีกครั้งนะคะ bed ออกเสียงเก่งมากๆเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ เราจะไปด้วยกันพร้อมกันอย่างช้าๆนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เขียนชื่อวิชาภาษาอังกฤษ เรื่องที่เราเรียนในวันนี้นะคะคือ My Things นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามจากรูปภาพที่กำหนดให้นะคะ ไปดูตัวอย่างที่ข้อแรกค่ะ What is it? What is it? คำถามถามว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะ ในภาพคืออะไรคะ ลูกฟุตบอลนะคะ ฟุตบอลในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า football นะคะ นักเรียนจึงต้องตอบว่า it is a football นะคะ แบบนี้นะคะ ไปดูข้อที่ 2 ต่อเลยนะคะ What is it? สิ่งนี้คืออะไรนะคะ ในภาพนะคะกำหนดมาให้เป็นจักรยานนะคะ นักเรียนจึงต้องตอบว่า it is a ตรงที่เป็นช่องว่างนะคะ ให้ใส่คำศัพท์ที่แปลว่าจักรยานลงไปนะคะ ไปดูที่ข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ What is it? สิ่งนี้คืออะไรนะคะ สิ่งที่คุณครูกำหนดมาให้ในข้อ 3 นะคะ ก็คือรูปภาพของนาฬิกานะคะ นาฬิกาภาษาอังกฤษออกเสียงว่า clock นะคะ นักเรียนจึงต้องตอบว่า it is a clock ตรงที่เป็นช่องว่างนะคะ ให้นักเรียนใส่คำว่า clock ลงไปนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ What is it? สิ่งนี้คืออะไรนะคะ ในภาพคุณครูกำหนดมาให้นะคะ ในข้อที่ 4 คือรูปของว่าวนะคะ ว่าวในภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่า kite นะคะ ดังนั้นนักเรียนจึงต้องตอบว่า it is a kite ตรงที่เป็นช่องว่างนะคะ ให้นักเรียนใส่คำว่า kite ลงไปนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ What is it? What is it? สิ่งนี้คืออะไรนะคะ ในภาพนะคะ คุณครูกำหนดมาให้เป็นรูปของโต๊ะนะคะ ในข้อที่ 5 โต๊ะในภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่า table ดังนั้นนักเรียนจึงต้องตอบว่า it is a table ตรงที่เป็นช่องว่างนะคะ ให้นักเรียนใส่คำศัพท์ที่เป็นคำว่า table ลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ ในข้อที่ 6 เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ What is it? สิ่งนี้คืออะไรนะคะ ในภาพคุณครูกำหนดมาให้นะคะ คือรูปของเตียงนอนนะคะ ในข้อที่ 6 เตียงนะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า bed ดังนั้นนักเรียนจึงต้องตอบว่า it is a bed ตรงที่เป็นช่องว่างนะคะ ใส่คำว่า bed ลงไปนะคะ สุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด 6 ข้อนะคะ แบบฝึกหัดที่เราฝึกทำกันในวันนี้หลังจากจบบทเรียนนะคะ หลังจากที่ทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุล และก็ชั้นเรียนของตนเองให้เรียบร้อยทุกครั้งด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับเนื้อหาวิชาภาษาอังกฤษเรื่อง My Things ที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนยังได้ฝึกทำแบบฝึกหัดกันไปทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะคะวันนี้ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่คุณครูอยากจะฝากไปยังผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็คือฝากความห่วงใยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในบ้านเราในตอนนี้นะคะ ยังน่าเป็นห่วงอยู่มากนะคะ ดังนั้นนะคะครูอยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพของตนเองขั้นพื้นฐานนะคะ โดยวิธีการสวมใส่แมสล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆนะคะ หลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่ชุมชนแออัดที่มีผู้คนเยอะๆนะคะ และสุดท้ายนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ เป็นประจำนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะที่การเป็นการดูแลตัวเองขั้นพื้นฐานนะคะ เพื่อให้ตัวเองห่างไกลจากโรคเชื้อไวรัสโควิด-19 นะคะ ที่ยังแพร่ระบาดหนักอยู่ในตอนนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการนำเสนอเนื้อหาวิชาภาษาอังกฤษเรื่อง My Things นะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ ในครั้งหน้าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย